First a warm up this is all let's break it เฮ้ย yeah ต้องไปให้ได้ฮะ จังหวะนี้ไป โอ้ย ไม่ไป อ่า yeah โอ้โห แม่งโคตรโหด โอ้ย กระโดดบอ I can't believe you are เจ บี หนูไม่มีทาง โอ้ yeah วู้ yeah โดดไป ทำไมโดดกลับหลังล่ะ โดดขึ้นไปสิ เอออ่าอ่าโดดกลับ กลับหลังเฉย ไอ้อะวู้ฮู้โอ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 ้คอคอทำไมคอทำไมติดทำไมคอทำไมติดอยู่อย่างนั้นล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอคอเฮ้ยเอาคอออกมาอ๋อเอาหมวกหมวก ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Happy Wheels นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ cast เกมมานานก็มาเล่นเกมนี้แล้วกันนะ โอเค รู้ละจะ cast อะไรก็ cast อันนี้แหละนะ <laughs> นะ โอเค ผมจะมาเล่นในด่าน เบียร์ run เบียร์วิ่ง อะไรคือเบียร์วิ่ง อะไร อะไรคือเบียร์วิ่ง โอเค พ่อลูกไปเลย ไปเลยลูก ลูกก็จะช่วยพ่อด้วย ลูกก็จะช่วยพ่อด้วย การลง เมื่อกี้ เมื่อกี้มันคืออะไร เดี๋ยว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  โอ้ย โอ้ยไปทั้งตัว เอ้า โอ้ ลูก ลูกต้องช่วยพ่อนะ พ่อตายสองรอบแล้ว ลูก ไปแล้ว โอ้ยลูกลูกโอ้ลูกโอ้พ่ออีกแล้ว พ่อเหลือแต่ไส้ลูก โอ้ เบียร์ run นี่มันเบียร์ run จริงๆนะคุณผู้ชม โอเค เวียนโฟลโต ด่านอะไรวะ อ่ะไป อืม เอาอีกแล้วครับนิวโจ เย้ทิมมี่ ช่วยลูกช่วยพ่อด้วยอ่ะ What เอาอะไรวะ พี่ดัก พี่ดักขนาดนี้เลยเหรอทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ โอเค เราพอจะรู้ทางแล้ว มันจะมีนี่ครับ เราต้องโดดครับผู้ชมไปโอเค เอาลูกหล่น เอาลูกหล่น ลูกหล่นไปแล้ว เอาเอาเอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ ลูก นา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  อะไรของมันนะ ลูกพอลาก็ ไม่ต้อง เฮ้ย อัน เอ้า จะบอก เฮ้ย ไม่ได้หรอก ไม่ยอมแพ้หรอกครับเส้นชัยอยู่ตรงนี้นี่เอง ลงมาครับ จังหวะนี้ครับ โอ้ โอ้ มันไม่ลงอ่ะ เฮ้ย ลงดิ ลง ลง เอา เอาติดธง เฮ้ย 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 ลง ลูก เอา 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 โอ้ โดนปัก เอา เฮ้ย เฮ้ย ลงดิ โอ้ย ผมว่าอันนี้มันไม่ work กับผมแหละ Angry Birds สอง นี่แหละ ไป อะไรเอ่ย What เอาเอาเอา Win by eating the Pig King แล้ว แล้ว Pig King มันอยู่ไหนอะ เอา ต้องการอะไร ต้องการ ต้องการอะไร ต้องการอะไร ถามแค่นี้ อ๋อ <laughs> ดิโด อ้าวตายตายเฉย เมื่อกี้นี่บินมาแบบแม่โจ้โอเค ผมพอจะรู้ละ อันนี้เขาจะ ให้ไปโดนหมูใช่ไหมเออ ไป โอ้หมูโอ้เกือบ วิกตอเรีย มันจะง่ายอะไรเยี่ยงนี้ล่ะเดดบอล บอลหนึ่งความตายฮะ อะไรเนี่ย this space บอกอันนี้ อ้าว อะไร มันคืออะไร อ้าวโอ้โอ้โอ้ต้องการ ต้องการอะไร ปาร์ตี้อ้าวไปเอาจุ โอ้ยไปไปอัดอยู่ตรงนั้นโอ้ซันตาคลอส โอ้ โอ้ โอ้น้ำหนักน้ำหนักเก้ากิโล ออกไป ออกไป ทำไมทุกทีมอยู่ตรงนั้นล่ะ ออกไป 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 Don't move ten ไปจ้า เอาเอาอย่าขยับ เอา คุณผู้ชมสังเกตหัวครับคุณผู้ชมสังเกตหัว หัวมันจะไปเรื่อยๆครับ มันต้องการอะไรครับมันต้องการ ด้านนี้มันต้องการอะไร เอาคุณผู้ชมสังเกตหัว อ่ะเอา พอพอไปเลย อ่ะ อ่ะอ่ะ วิกตอเรีย อะไรของมันวะวิกตอเรีย โอ้ย โอ้โหกับระเบิดครับผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นน่ะ เอ้ยอย่าไปโอ้ยอ๋อยายจะทำร้ายกันเลย อย่าทำโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณผู้ชมจะได้แล้วจะได้โอ้ยหัวเสาหัวทงหัวทง หัวทงอ่ะเอ้ยเอือ โอ้โอ้ โอ้ย ไอ้ โอ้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 ยังไม่โดนเออ โอ้
ไม่ได้หรอกงานเนี้ยโอ้ย <laughs> เฮ้ย
ไม่พอเถอะไปนะ Happy Family Tree ทิมมี่ เย้ มันคือ อ๋อมันคือมันคืออะไร ฮะ ผมไม่เข้าใจ เอาเก๋เก๋ด้วยคนนี้ อ๋อ ไม่ได้อะ อ้าววิทอรี่ อ้าวลูก อ้าวไม่พอ ล่วงไปไหนอะ ไม่ได้หรอก นี้มันยังไม่พอครับ อืม longest spike fall มันคืออะไร หนามยาวที่ร่วงหล่น โอ้โห รู้แล้วโอ้โดด จัสตินบีเบอร์โอ้ โดดว่ะ โอ้ยไม่ ไม่จริง ต้องไม่ตายดิ โอเค โอเคครับ ใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้มันต้องไปเร็วมากเออ เฮ้ย ไม่ได้หรอก งานนี้เราต้องไปค่อยๆ ค่อยๆไป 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 ชมไม่ได้หรอก เออ ทางนี้ ทางนี้ เอ้ย มันมาแล้วอืออือ ลบสวิงครับคุณผู้ชม เชือก เชือกแกว่ง <laughs> อะไรเนี่ยเบอร์เกอร์ What the <laughs> อะไรเนี่ย เอ้ยยะขึ้นไปดิ อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับ ปล่อยมันไปครับ โอ้ can you escape hard ออกไปได้ไหม ยากด้วย เฮ้ย เฮ้ย จับเวลาอะไร อะไร โอ้โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว อ๋อโอ้เสียชุด โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เออ เออโอ้ยโอ้โอ้จะไปทางไหนเนี่ย โอ้ เอาไง เอาไง ลอง ลองครับ โอเค ไป ไปดิ ไปดิ ไปไม่เกินที่อ่ะ โอ้จะจิ้มจุด โอ้ย ไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไม่ได้ เออ โอ้ อ่า อี พี ไอ ซี Bottle Run ครับ วิ่งขวด <laughs> วิ่งขวด ยินดีต้อนรับไป Welcome to ยังกระเบียร์รัน โอ้ย โอ้ยยังขับได้ ยังขับได้ ขับได้ ขับได้ โอ้ย ไปดิ ไปดิ ไปเลย ไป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  ไปไหน <laughs> ล่วงแล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้หรอก โอเค Welcome to the enemy อ่าเออ โอเคเอาใหม่ ค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้ยค่อยๆไปโอ้ยลูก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 ไปแล้วโอ้ยไม่ไม่จริง ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก โอเคครับเราต้องค่อยๆไปฮะจังหวะ ว้าเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเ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 ขามีให้กด Z กับ Space Bar ครับเมื่อกี้ โอเคเราจะลองทำตามคำแนะนำของเขานะ Z กับ Space Bar ไม่ เออโอ้ โอ้ god อ๋ออ๋อโอ้ยโทษที ทำไมขาโอ้ยตัวนี่แทบลอยเลย โอ้ impossible มา อะไรเนี่ยโอ้โหกับระเบิดห้าลูกครับ จังหวะนี้ จะให้ทำลูก เห็นระเบิด โอ้โหดีนะยังไม่โอ้ยัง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 โอ้ โหกับดักแบบโคตรไส้ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอมหรอกไม่ยอมโห มันจะยากแค่ไหนเชียว มารอดูนะ เฮ้ยจะโอ้โอ้เชีย มันไม่ยากเกินความสามารถผมหรอกนะ ซอสโปรปาดาบบอ โอ้อันนี้มัน อ่ะ หยิบ มา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะหล่น โอ้หยิบได้แล้วหยิบไปแล้วหยิบได้ อ่า หยิบหยิบไม่ถึง
โยนทิ้งเฮ้ย ไอ้จ้ะโอเค ทิมมี่เหมือนทิมมี่
เอ้ยเอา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  ทำไมศพมันเด้งขึ้นมาทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดาบแล้วอ่ะดาบดาบแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไป อย่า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 ไปอย่าไปอ่าดาบดาบดาบ ดาบไปแล้วอ่ะไม่ ไม่ดาบไปแล้ว โอ้ย อ่าตอนนี้ก็ ชักกระตุกอยู่เลยฮะจังหวะนี้ โอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Happy Wheel หลังจากที่ผมไม่ได้แคสมานานก็กลับมาแคสแล้วนะโอเคขอโทษที่หายไปนานด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนครับชอบกด Like ใช่กด Share ชอบมากกด subscribe นะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม